ไปเข้าไป
นี่ครับเพิ่งลงน้ำมานะครับอันนี้ก็เป็น เหล่าบรรดาควายรุ่นนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่พี่อ้นนำมา ใช้ในการพัฒนานะครับ พี่อ้นควายพวกนี้คือ
ครับ
เราเอามาจากหลายที่ใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับ คือผมเอามาจากสองที่ด้วยกันครับก็คือของบ้านลุงวงบ้านหนึ่งแล้วก็ของคอกเสียศักดิ์
อ๋อ
นะครับ
เสียศักดิ์ไหนฮะเสียศักดิ์สถานี
เสียศักดิ์ที่สถานีควายไทยครับ
ควายมหาชนเหรอเนาะ
ครับใช่ครับ
อ๋อครับ อ่ะตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ชื่อสิบทิศครับ
เจ้าสิบทิศนะครับ
ครับผมเป็นลูกของอัศวินครับ
โอ้อัศวินของสจเต๋านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้
เกิดเมื่อเดือนมีนา67ครับ
ครับ
ก็ยังไม่ครบ2ขวบดี นะครับ ขวบกับ10เดือน
ครับ ตัวนี้ได้มาจากไหนพี่
ตัวนี้ เป็นลูกของ อัศวินกับแม่แหม่ม
โอ้มาจากบ้านลุงวง
บ้านลุงวงครับ ครับผม
โอ้ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้คือผมเห็นแกเอาไปผสมจริงอยู่นะที่อุทัยครับผสม
อ๋อ
อัศวินตัวนี้โอ้
ครับครับ
ตัวนี้ก็มีศักดิ์เป็นน้องของ9ล้านนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
9 ล้านนินานีฟาร์มนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นน้องของ 9ล้านครับผม
เป็นยังไงพี่ตัวนี้ เห็นทีแรกเป็นยังไงบ้างกล้ามเนื้อ
มาดีเลยครับผมไปดูตั้งแต่ เขาออกเลยแหละออกใหม่ๆเลย
ครับ
นะครับก็แข้งขา รูปทรง เป็นควายที่มีโครงสร้างดีครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าโอ้น่าจะเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต อันนี้ขวบ10เดือนก็ความสูงมาประมาณเนี่ยครับ150กว่าแล้ว ก็น่าจะ โตได้ดีอยู่ครับ
ครับ ผมสังเกตดูแข้งขากล้ามเนื้อมาเลยตัวนี้ยาวเหมือนพ่อเลย นะครับ ตัวนี้ ฝากติดตามนะครับฝากติดตามตัวนี้มองแล้ว
ครับอยากให้ติดตามดูว่าอนาคตจะไปยังไงได้เท่ากับพ่อเขาไหม
ครับ
<laughs> ครับผม
แต่ว่า พูดถึงเหล่าของอัศวินนี่จ่ายลูก ค่อนข้างดีและหลายตัวเลยนะครับช่วงนี้ ตัวนี้ก็เป็นสายอุทัยนะครับใส่กับ สายควายใหญ่ชลบุรีนะครับออกจากคอกลุงวงนะครับ ตัวนี้น่าจะผสมจริงมาเลยนะครับเพราะลุงวงแกเข็นไปผสมที่ คอกของเสียเต๋านะครับดึกดื่นเที่ยงคืนแกก็ไป ครับฝากอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
ครับ ครับผมลองติดตามดูครับ
10ทิศ ครับ10ทิศ คอกของพี่อ้นนะครับ โอ้ตัวนี้ก็
ส่วนตัวนี้
ไม่แพ้กันเลยนะฮะตัวนี้
ครับผม เป็นลูกชายบิ๊กมีนครับ
บิ๊กมินนะครับ
ผมตั้งชื่อว่าบิ๊กแบง
บิ๊กแบง
บิ๊กแบง <laughs> นะครับก็เป็นลูกชายของบิ๊กมีนกับแม่พิมพ์ คอกลุงวงเหมือนกันครับ
โอ้โห
เป็นพี่น้องเลยแหละเรียกว่าเป็น เหมือนลูกพี่ลูกน้องเลย
โอ้ตัวนี้อัตลักษณ์ดีนะครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้นี่ เกิด28สิงหาครับผมปี
ครับ
67นะครับก็ได้ประมาณ ขวบ5เดือน ขวบ4เดือนกว่ากับ5เดือน
ตัวนี้ตัวผู้ใช่ไหมเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับผมตัวผู้
โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นอีก แม่พิมพ์ก็เป็นน้องของแม่แหม่มเนาะพี่เนาะ
สูงใหญ่ครับ ครับผมน้องสาวแม่แหม่ม
น้องของแม่แหม่ม โอ้ตัวนี้อัตลักษณ์ดี สูง
ตัวนี้สูงใหญ่ดีครับ
ครับแข้งขามาดีเลยตัวนี้ นะ
ก็อยากจะลอง พัฒนาแล้วก็เดี๋ยวดูว่าทางสายของ อัศวิน นะครับกับตัวนี้
บิ๊กมิน
ลูกของบิ๊กมีน
ครับ
ครับเดี๋ยวลองพัฒนาดูว่า ออกมาจะให้ผลลัพธ์ยังไง
ครับ ตัวนี้เรามาชำไว้รอเป็นพ่อพันธุ์เลยเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์
โอ้โหนะครับ ดูลำตัวฮะ ตัวนี้หลังตรงดีสวยเลยนะครับ อันนี้แม่แหม่มกับแม่พิมพ์นี่ไม่ใช่ควายเล็กนะฮะเพราะว่าความสูงน่าจะราวๆ150ขึ้นนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมไปดู
ผมว่าถึง160เลย
น่าจะประมาณนั้นแหละครับ โอเคสวยงามพี่
ครับ
โอ้โหตัวนี้ เริ่มทยอยกันออกมาแล้ว
เดี๋ยวเดินชี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเมียเขาจะไม่ค่อยอยากให้ผมจับหรอก
ชี้เอาแล้วกัน ครับ
<laughs> นะฮะตัวผู้จะให้จับแค่นั้น
ตัวนี้ตัวขวาสุดตัวนี้
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อวาสนาครับ ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
วาสนา โอ้ทีเด็ดเลย
ลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
ทีเด็ดเลย
ครับแล้วก็แต่แม่เขาก็เป็นแม่ชลบุรี
ครับ
นะครับ ว่าก็ออกมารูปทรงก็สวยงามพอใช้ได้
ครับครับ
นะครับก็กะจะมาพัฒนาเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
ครับ
ครับผม
ข้อของพี่อ้นนี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ติดสายชลบุรีเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะจริงๆผมชอบควายทางของลุงวงแก
อ๋อ ควายของลุงวงสวยนะครับ โดยเฉพาะแม่พิมพ์กับแม่แหม่มเนาะจ่ายลูกดีนะครับ
ครับ
นี่ได้เชื้อสายมาก็
คือ
ผมว่าควายชลบุรีเขาดั้งเดิมดีนะ
ครับ
คนชลบุรีเขาไม่ค่อยผสมกับสายต่างสายอะไรสักเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ๋อตัวนี้ของมาจากเสียศักดิ์เนาะ
ครับ ครับใช่ครับเป็นลูกของโรนัลโดผมเอามาตอนนั้น9
โอ้ ครับ
เดือนได้มั้ง
อืม
ก็ เผือกมาเลย
ครับ
แต่ว่าอีกสองตัวที่ยืนคู่กับเขาก็ลูกโรนัลโดเหมือนกัน
โอ้
ตัวกลางชื่อชมจันทร์
ตกกะ อ่า
ชมจันทร์แล้วก็ตัวริมนู้นชื่อเดิมชื่อซ่อนกลิ่นแต่ผมว่าเปลี่ยนใหม่ว่าชื่อโบตัน
อ่า โอ้
นะครับตัวกลางคือ ชมจันทร์
ครับ
เพชรชมจันทร์ นะครับ
อันนี้เป็นลูกของโรนัลโดเนาะ
ครับใช่ครับ ลูกของโรนัลโดสามตัว
นี่ครับ พันธุกรรมของโรนัลโดนะครับมาอยู่ที่ ฉะเชิงเทรา
ครับผมโรนัลโดก็จริงๆก็เป็นลูกเจ้าซันเนาะลูกเจ้าซันก็เจ้าซันก็เป็นลูกของป๋าปังอีกทีหนึ่ง
นะครับ ครับ ครับ
ครับก็วนอยู่แถวนี้แหละ
<laughs>